เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน พอดีผมไปเจอของเล่นชิ้นหนึ่งนะครับ เอ่อ อยู่ใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ เขียนว่า model gun ซึ่งมันเป็นปืน เอ่อ ดูทรงแล้วมันน่าจะเป็น sniper นะครับ ปืน sniper ซึ่งเป็นปืนซุ่มยิงระยะไกล ซึ่งผมชอบมาก พอดีผมเล่นเกม Call of Duty อยู่ ก็เลยสนใจในปืน sniper จริงๆเล่นมาตั้งนานแล้วเล่นตั้งแต่ เอส เอฟ แล้วครับ เป็นเกมออนไลน์อยู่ใน เอ่อ คอมพิวเตอร์ของเป็นแบรนด์ฝั่งเกาหลีนะครับ แล้วก็พอดีไปเดินไปเดินไปเจอนะครับ ผมก็เลยซื้อมา ก็เลยลองมา unbox ให้ดูเลย <coughs> ว่าข้างในมีอะไรบ้าง ซึ่งภายนอกก็จะเขียนว่า สี่ ดี นะครับ Mobile Gun นะครับ ข้างล่างเขียนว่า เห็นไหม สามสิบแปด แบบ แล้วก็มีรูปปืนตัวนี้ แล้วข้างหลังก็จะมีแบบปืนเยอะเลย มีบอก เอ่อ number แล้วก็เบอร์บอกชื่อของปืนตัวนี้ด้วยนะครับ แต่ส่วนในกล่องนี้น่าจะเป็น number ไหนว่า number ตัวนี้ number ที่สามสิบสี่ นะครับ โอเค ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ เป็นของอายุ แปด ปีขึ้นไปนะครับ <coughs> มี YouTube ด้วย ลองเข้าไปดูของเขานะครับ อันนี้ผมก็ขออนุญาตเข้ามารีวิวแล้วกันเนาะ เพราะผมซื้อมาในราคาที่ หกสิบเก้า บาท เอาละ มาดูกันเลยแล้วกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง โอเคนะ เอาละ มาดูกันเลยแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นเทปใสนะครับ ปั๊บเข้าให้ ปั๊บเข้าให้ เรามาดูกัน ว่าข้างในมีอะไรบ้าง เอาละ โอเค หมดแล้ว ไม่มีอะไรเลย มีแค่นี้ เอาวางไว้ตรงนี้เท่ๆก่อนแล้วกันเนาะ นี่ก็น่าจะเป็น เอ่อ แผงตั้งปืนนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนของการประกอบปืน ของการ อ๋อ นี่เป็น เป็นแบบ เอ่อ ที่ตั้ง ที่ตั้งปืนนะครับ แบบตัวนี้ แบบนี้เลย เห็นไหม แบบตัวนี้นะ โอเค อ่า แยกไว้ก่อน และนี้ จะบอกไว้หมดเลยนะครับ ห้ามเด็กต่ำกว่าแปด ศูนย์ถึงแปด ปีนะครับ อันนี้บอกไว้เลยนะครับ เพราะว่าอาจจะมีการอมหรือกลืนเข้าไปในลำคอได้ น้องๆ ดูแล้ว ระวังไว้ด้วยนะครับ อ่ะ เรามาเทกันดูดีกว่า โอเคครับ เรามาเริ่มประกอบกันเลยดีกว่า อันนี้คือ คือตัวตัวอย่างนะครับ ให้เราประกอบชิ้นส่วนนะครับ เริ่มจากส่วนบนก่อน ส่วนบนก็จะเป็นตัว ลำกล้องปืนนะครับ ลำกล้องตัวนี้ อ่ะ โอเค วัสดุเขาค่อนข้างแข็งแรงเหมือนกันเลยนะครับ อ่ะ มาเริ่มตัว ลำกล้องปืนก่อน อ่ะ ชิ้นที่หนึ่ง ใส่ไปเลยนะครับ ตามรูป ชิ้นที่สอง เขาใส่ได้เหมือน เหมือนเลโก้เลยนะครับ แน่น แล้วก็ไม่ร่วม ไม่หลวม โอเคครับ อ่า อันไหนอีกชิ้นหนึ่ง อันนี้ ด้านหน้า อันนี้ด้านท้าย ด้านท้ายก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ โอเค อันนี้นะครับ อื้อหือ แน่นมาก แล้วก็เป็นตัวนี้ นี่คือลำกล้องเขา โห ยาวมาก ยาวมาก แล้วก็เป็น อันนี้ ปิดหัวนี้นะครับ โอเค ได้ยินเสียงไหม เสียงดังกึ๊บเลย ถอดยากด้วย ได้ยินเสียงไหมครับ ให้ฟังใหม่ ให้ฟังใหม่ อ่ะ ฟังใหม่นะ ฟังนะ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วส่วนตัวปืนก็ ประกอบ อันนี้กล้องลำกล้องวางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ประกอบ ตัวนี้ก่อน ตัวนี้ นี่ ลงตามนี้เลย เห็นไหม มันจะมีล็อกอยู่นะครับ แข็งแรงมาก เหมือน เหมือนเหล็ก ถ้าเป็นเหล็กจะดีมากเลยนะครับเนี่ย ปืน แล้วก็ ชิ้นส่วนนี้ ชิ้นส่วนนี้ก็จะมีลิ่มของเขาอยู่นะครับ อันนี้เนาะ อันไหนว่า อันนี้ พอดีเลย ลงล็อกพอดีเลย ไม่ขยับไปไหน แล้วก็ไม่ร่วงด้วย เห็นไหมครับ ไม่ร่วงด้วย อ่ะ แล้วก็มาใส่ ลำกล้อง ลำกล้องใส่ ฝั่งนี้ เห็นไหมครับ จะมี เขาจะมีลิ่มของเขาอยู่ เห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหม น้องๆเห็นไหม อ่าละใส่เข้าไป อืม แน่น แข็งแรงมากเลยครับ แข็งแรงจริงๆนะเนี่ย โอเค ตัวนี้เป็นท้ายปืน ใส่ไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็น ดูแมกกาซีนเขานะครับ มีลูกอยู่ด้วย เห็นไหม มองเห็นเนาะ มีลูกปืนอยู่ด้วย เหมือนจริงมากอะ รายละเอียดเขาโอเคอยู่นะครับ แล้วดูค่อนข้างแข็งแรงอยู่ มีสองแบบนะครับ มีแบบสั้นแบบยาว แต่ว่า แบบยาวน่าจะเท่กว่า ดูเท่กว่า แล้วก็ อันนี้เป็นลำกล้อง ลำกล้องให้ใส่เข้าไปตรงๆ ลำกล้องให้ใส่เอาเอาเอาตัวนี้ขึ้นนะครับ ลำกล้อง สุดท้าย สุดท้าย สังเกตดูดีๆนะครับ มันจะมีติ่งยื่นออกมาเล็กๆ เห็นไหม เห็นเนาะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นรูด้วย อันนี้จะมีรูอยู่ เห็นรูไหมครับ จะได้แบบ สับคล้องกันพอดีเป๊ะเลย แล้วมันสามารถพับได้เหมือนของจริงเลย นี่ เห็นไหมครับ เรียบร้อย พับได้ด้วย แข็งแรงมาก ใหญ่เหมือนกันครับ ใหญ่เหมือนกัน ใหญ่กว่า ยาวกว่า มีคัตเตอร์ นะครับ ประมาณ ยี่สิบเซน สิบห้าเซนได้ นะครับ แมกกาซีนสามารถเปลี่ยนได้ เปลี่ยนเป็นอันสั้นก็ได้ อันสั้นก็มีลูกปืนเหมือนกัน เห็นไหม มีลูกปืนอยู่ เรียบร้อย โหมันแข็งแรงมากเลยนะครับ ท่านี้เราก็มีปืนประดับบ้านแล้ว อ่ะ เรามาต่อ ขาตั้งดีกว่า ขาตั้งนะครับ ขาตั้งโชว์ อันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อน อันนี้วางไว้นี่ก่อน เขาจะมี ร่องให้เราอยู่นะครับ แล้วก็มี ขาตั้ง ขาตั้งตัวนี้ก็จะเป็นร่องอยู่ นะครับ ก็มันจะมีระนาบสองระนาบ แล้วแต่ความชอบเลยนะ มันจะลงล็อกพอดีกันเลย ลงไหม พอดีล็อกไหม เอาละ หนึ่งอัน สองอัน พอดีเลย แล้วก็ตัวนี้ เขาจะมีแกนยาวๆยื่นออกมา แล้วก็มี เหมือนตัวบล็อกตัวนี้ไม่ให้มันไหลลื่นไปนะครับ แล้วก็จะโค้งงอเพื่อจะรอรับกระบอกปืนของเรานะ รูไหนก็ได้ครับใส่ไปเลยเอาแบบความชอบส่วนตัวเลย จะวาง ทางนี้ก็ได้ เห็นไหมครับ เห็นไหมเอ่ย